เคยสงสัยกันไหมครับ ถ้า UPS ตัวเป็นหมื่นของคุณเกิดพังหรือทำงานหนักขึ้นมา อุปกรณ์ที่ต่อไปด้วยจะดับด้วยหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับโหมด Bypass ในเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้เป็น Eaton เก้า อี สามพัน ไอ ครับ คุณสามารถทำงานต่อได้โดยที่อุปกรณ์ไม่มีสะดุดเลยครับ ใน Eaton ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เก้า อี สามพัน นะครับ จะมีโหมดที่ชื่อว่า Static Bypass ครับ โดยโหมด Static Bypass นี่นะครับ จะทำหน้าที่เหมือนทางลัดพิเศษครับ ใช้สวิตช์ความเร็วสูงสลับไฟบ้านไปยังคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ของคุณทันที ใช้เวลาสลับเพียงแค่คุณกระพริบตา โอเคครับ ผมจะนำหลอดไฟนี่นะครับจำลองเป็นโหลดนะครับ โดยที่ผมจะเสียบเข้ากับ UPS โดยที่ไฟตรงนี้จะไม่กระพริบหรือเกิดการตัดต่อเลยครับ ไฟตรงนี้ก็ยังสามารถทำงานเหมือนเดิม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เสียบหลอดไฟตัวนี้เข้ากับ UPS เรียบร้อย และได้ทำการเปิดไฟเรียบร้อยนะครับ จำลองเป็นโหลดนะครับ ต่อมาผมจะทำการเปิดโหมด Bypass ของ UPS เครื่องนี้ครับ โดยที่จะกดปุ่ม Power กับปุ่ม Test พร้อมกันเป็นเวลา สามถึงห้า วินะครับ ดูนะครับ โอเคครับ เป็นไฟสีส้มนะครับ อันนี้เท่ากับ UPS ทำงานในโหมด Bypass แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟดวงนี้ไม่มีการกระพริบหรืออะไรเลยครับ จุดเด่นที่สุดของโหมด Static Bypass นะครับ เมื่อเราต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์เข้ากับ UPS นะครับ ในการทำการ maintenance หรือบำรุงรักษาเครื่องหรือแบตเตอรี่ ไม่จำเป็นต้อง shutdown คอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถทำการ maintenance เครื่องหรือแบตเตอรี่ได้เลย โดยที่ไม่ต้อง shutdown ครับ มีจุดเด่นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ต้องมีจุดอ่อนครับ จุดอ่อนของโหมดนี้นะครับ เมื่อไฟการไฟฟ้าดับ อุปกรณ์ก็จะดับนะครับทำไมถึงดับหรอครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ในโหมดสำรองไฟครับ แต่มันคือโหมดช่วยชีวิตอุปกรณ์ที่ยังสามารถทำให้อุปกรณ์คุณทำงานต่อได้ เมื่อเครื่องมีปัญหา ส่วนใครที่ใช้ Eaton รุ่นนี้อยู่นะครับ ลองดูนะครับว่ามีไฟสีส้มขึ้นอยู่แบบนี้หรือเปล่า เท่ากับมันยังอยู่ในโหมด Static Bypass นะครับ ส่วนใครที่ชอบทริคดีๆแบบนี้สาย ไอ ที โดนๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ